ลัคนาราศีที่จะมีลาภจากการเสี่ยงโชคฟังให้ดีนะครับ แยกให้ออกนะครับโชคดีเรื่องเงินน่ะ ไม่เกี่ยวกันนั่นคือการทำงานไม่เกี่ยวกันอันนี้คือจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคในเดือนสิงหาคม นะลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคในเดือนสิงหาคมแม่งก็คงสิบหกสิงหาคมแล้วก็ไปนั่นแหละหนึ่งกันยายนนั่นแหละนะ นะฮะเออ อะไรอ่ะ อยากถามว่า ความรักกับสามีหรือกิ๊กคะ ก็มันก็มันก็มีเสน่ห์อ่ะผมตอบไม่ถูกนะ แต่เดี๋ยวมันจะมีลัคนาราศีที่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ด้วย นะฮะ ตอบยากมากเลยว่ามันจะเป็นกับสามีหรือกิ๊กอันนี้ลองไปดูหน้างานเอาก็แล้วกันนะฮะว่าตอนนี้สามีกับกิ๊กเนี่ย ใครมันมาแรงกว่ากัน เนี่ยนะฮะอืมมีกี่คนน่ะ หนึ่งฤทัยมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะมีกี่คนน่ะกิ๊กอ่ะ ฮะ นะฮะ นะถ้าใจมันร้อนแรง กระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว แคปชั่นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออ นะฮะอืมอันนี้ไม่ได้ไปยุอะไรนะคุณแล้วแต่ผมพยากรณ์ตามดวงไม่ได้ไปยุให้ไปมีไม่มีอะไรผมไม่ไม่ไปยุอะไรบ้าๆบองั้นหรอก นะฮะเออ นะฮะ ถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว อืม นะฮะ เออเอาขำอีกขำขำขำโซดาขำ นะฮะเออนะครับ เอ้า <laughs> กูขำนี่หายเลยเออ เออ นะฮะอะไรเนี่ยมีเยอะนับไม่ไหวเลยค่ะหมายถึงกิ๊กกันเหรอ ตายแล้ว อืมอืม เนี่ยของคุณหนึ่งฤทัยเนี่ยมอบสโลแกนให้เลยถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว นะฮะ นะ อืม นะฮะ เข้าใจไหมอ่ะ สโลแกนอันนี้พอยัง เออนะฮะถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว เอาเอาอีกสโลแกนไหม คุณพิมพ์คอฟฟี่ขำเสียงอาจารย์หัวเราะอาจารย์ท้องแข็งเอาตายแล้ว ถ้าใจมันร้อนแรงนะอันนี้มอบให้คุณอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยชื่อคุณอะไรวะ เออคุณหนึ่งไทยมั่งคั่งร่ำรวยนี่คิดสดๆเลยนะเนี่ยไม่ได้แบบว่า นั่นนะไอ้คำทุเรศส้นตีนอย่างนี้ใครมันจะไปต้องไปนั่นแล้วมันคิดสดๆอย่างนี้แหละนะฮะเอาไปอีกอันนึงก็แล้วกัน นะฮะเอาคุณหนึ่งไทยพอยัง เออถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัวนะอืม อีกอันหนึ่งก็แล้วกันมอบให้คุณหนึ่งฤทัยนะ แค่แค่เธอยักคิ้ว แค่เธอยักคิ้วติ๊ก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 นะแค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก <laughs> แค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก เออ นะอันนี้คิดสโลแกนให้เฉยๆนะไม่ได้ว่าไปผลักดันยัดเยียดอะไรนะ เอออย่าไปเข้าใจผิดนะ ก็จดไว้ด้วยล่ะ นะถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว นะฮะเนี่ยเข้าครัวบ่อยแน่ อืม นะฮะ แล้วก็อย่าลืมอ่ะ แค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก นะฮะสโลแกนอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ยนี่คิดสดๆเลยเนี่ย นะฮะเอ้า สุดท้ายนะลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับ นะลัคนาราศีที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ นะครับนะ ลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคคุณตาต้นหัวเราะใหญ่เลย แค่ยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอกนะฮะเออนะฮะเอ้า ลัคนาราศีที่หนึ่งที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ นะครับลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันเอ้าบอกเลยลัคนาราศีกันนะ ถึงแม้ว่าชาวกันสุขภงสุขภาพอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มีโอกาสจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคอ่ะเออเอาเข้าไปสินะชาวกันเนี่ยนะจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะมีใครลัคนาราศีกันบ้าง พิมพ์ขึ้นมาหน่อยสิ ลัคนาราศีกันจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ เออขำขำอะไรยังยังยังไม่ move on จากไอ้ไอ้ ยังไม่ move on จากไอ้เมื่อกี้เหรอไอ้ถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัวเนี่ยยังไม่ move on ยังขำค้างอยู่เหรอ เอ้ย อะไรเนี่ยเอาขำขำใหญ่เอาเอา TikTok ขำเอาอะไรเนี่ยขำขี้แตกขี้แตนอะไรวะเนี่ย คุณดูช่องไหนอยู่คุณดูไลฟ์สดซินแสหมิงหรือว่าคุณดู ซุปเปอร์มัมอยู่ผมก็ไม่รู้คุณอาจจะดูช่องนู้นอยู่แล้วคุณมาขำผมเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ เว้ยเฮ้ยงงเว้ยเฮ้ยเอาลัคนาราศีกันนะคุณตาต้นขอให้มีลาภลอยนะครับ นะสิงหาคมนะ ลัคนาราศีที่หนึ่งคือลัคนาราศี เออลัคนาราศีกัน จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค ลัคนาราศีที่สอง ที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค นะฮะ นะครับนะครับ นะ อะไรเนี่ยตุนหายจริงน่าสงสารเข้าห้องน้ำแป๊บหิวข้าวมากเข้าครัวดีกว่า จะไปกินข้าวหรือไปกินผักตบอะไรก็ไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรมากดดันอะไรเรามันไม่มีอ่ะเออตายหาแล้วเว้ยเฮ้ย นะ <laughs> กูงงที่หายเลยฮะมีกดดันด้วยเว้ย ลัคนาราศีไม่มีเลย เออก็มันไม่มีอ่ะ นะคุณ โยเกิร์ตนะฮะราศีสิงห์ไปหรือยังอ๋ออันนี้จัดอันดับดวงนะครับจัดอันดับดวงอยู่ว่าลัคนาราศีไหนโชคดีเรื่องอะไรนะเอ้าลัคนาราศีที่หนึ่ง ที่จะโชคดีในเรื่องของลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะเมื่อกี้ไปแล้วลัคนาราศีที่หนึ่งคือ ลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีที่สองที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคคือ ลัคนาราศีตุล มีใครตุลบ้าง นะมีใครตุลบ้างนะฮะเออ นะฮะเออนะครับ นะครับอืม นะ เออ TikTok นี่ก็ฮาชิบหายเลยเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยตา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 ยอืม ไม่กล้าอ่านเลยเนี่ยโอเคนะ ไม่กล้าอ่านเลยอ่ะพิมพ์มาเนี่ย นะฮะ อืม นะครับ นะลัคนาลัคนาราศี ตุลนะเหตุผลก็ไม่มีอะไรมาก ดาวไปอยู่ในเรือนลาภะต้องสองดวง ทั้งอาทิตย์ทั้งพุธเนี่ยมันจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคแน่ๆ อืมนะครับ นะ นะครับลัคนาราศีตุลนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้กันไปแล้วตุลไปแล้วนะที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ ลัคนาราศีต่อไป ที่จะมีลาภลอย ลาภจากการเสี่ยงโชค นะลัคนาราศีต่อไปนะ ที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คือชาวลัคนาราศี พิจิกนะพิจิกนะครับ จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะไปเป็นมหาจักรแล้วก็ราชาโชค นะครับอยู่ในเรือนลอยกลางฟ้าฉะนั้นพิจิกแม่งมีโอกาสที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ นะฮะเออ นะครับนะ ที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะ โดดเด่นมากเลย นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยโดดเด่นมากเลยที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ ต่อไป ลัคนาราศีที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค นะลัคนาราศีต่อไปนะที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คือชาว ลัคนาราศีสิงห์มีใครสิงห์ บ้างครับ ลัคนาราศีสิงห์นะจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับ เออ นะครับ นะ อืม อืม อะไรเนี่ยโสดโสดมาสามปีแล้วเมื่อไหร่จะมีผัว โอ้ เขาก็มาถึงโหมดไอ้จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคแล้วไอ้นี่ก็ลำพึงลำพันโสดมาสามปีเมื่อไหร่จะมีผัวไอ้เมื่อกี้โสดมายี่สิบห้าปีเขายังไม่คิดอะไรเลย เออเนี่ยเขาจะบวชชีพราหมณ์อยู่แล้วเนี่ยโสดมาตั้งยี่สิบห้าปีแล้วไม่รู้โสดหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแม่งโสดอะไรว่ายี่สิบห้าปี อันนี้โสดโสดมาสามปีทำบนทำบนเออเว้ยเฮ้ย นะฮะ อ้าวลัคนานี่เขาเนี่ย อะไรเนี่ยกระทะทองแดงแค่เครื่องครัวเนี่ยเขายังไม่สนใจเลยเนี่ยเออนะฮะเอ้า <laughs> ลัคนาราศี นะฮะเมื่อกี้ไปแล้วนะกันสิงห์เอ่อกันตุลสิงห์ พิจิกนะที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชค ลัคนาราศีสุดท้ายที่จะมีลาภลอย ลาภจากการเสี่ยงโชคคือ คือ ลัคนาราศีมีนนะครับมีใครลัคนาราศีมีนบ้าง สิงหาคมเนี่ยนะไม่สิบหกก็ ไม่สิบหกก็ หนึ่งกันยานั่นแหละจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นแหละลัคนาราศีมีนน่ะ นะ นะครับอ่าฝันดีนะครับคุณคิดคณานะครับหลับฝันดีนะครับ นะอ้าวนะครับลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะสวัสดีน้องนาวานะครับ นะแล้วอีกหนึ่งลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีโอกาสจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คือชาว ลัคนาราศีกุมนะครับกุม กุมนะฮะที่จะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะฮะ อืม นะ นะครับเออ อืม นะฮะ นะครับนะลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ นะครับนะฮะอ้าวนะฮะอ้าวทีนี้ล่ะทีนี้ล่ะอะไรเนี่ยจะได้ซื้อลาบข้าวเหนียวรอเลยอ้าวหิวอีกหิวอีกกูเอ้ยนะฮะ นะ